โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาอันดับสี่มาดริดเจ็ดสิบสองแต้มจากการชนะยี่สิบสองเสมอหกแพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกชนะโอซาซูน่ามาสี่ต่อสองครับคือวันนี้คาร์โล อันเชลอตติหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดอาราบ้าที่เจ็บแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ติดโทษแบนนะครับประตูคืนนี้อังเดลูนินเหมือนเดิมเกมรับก็น่าจะเป็นคาบาคาวชัวมานี่รูดิเกอร์เมนดี้นะครับแดนกลางเฟเดริโกบาเบเดกามาวิงกาโทนี่โคลสแล้วก็แนวรุกบาฮิมดีอาสจุดเบลลิงแฮมโรดิโก้นะครับในขณะที่แอตเลติกบิลเบาห้าสิบหกแต้มจากการชนะสิบหกเสมอแปดแพ้ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาราเบสมาสองต่อศูนย์นะครับเออร์เนสโตบาเบเดกุนซือหมดสิทธิ์ใช้งานอันเดเอเรล่าที่ยังเจ็บนะครับประตูได้จะเป็นอูไนซีมอนครับเกมรับเนี่ยมีเยรายอาวาเรสตรงกลางมีปราดอสดอนโซกับมิเกลเวสกานะครับส่วนแนวรุกนำโดยคู่พี่น้องวิลเลียมครับอินยากี้กับนิโก้มิวไนโกเมสที่กำลังฟอร์มดีนะครับหน้าเป้าเป็นกอก้ากูรูเซต้ากองหน้าตัวเก่งนะครับนัดแรกเจอกันมาดริดบุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมมาดริดเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆมาดริดแม้ว่าจะนำห่างแต่ก็ต้องพยายามทำแต้มหนีบาร์เซโลนากับจีโรนานะครับส่วนบินเบาเป้าหมายคือการจบสี่อันดับแรกไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับดูแล้วบินเบาอาจจะฟอร์มดูดีฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าการมาเยือนมาดริดยังไม่เอาง่ายๆไม่ง่ายแน่นะครับยิ่งมาดริดเองแม้จะว่าไปแม้ไม่มีวินิซิอุสนะครับแต่ว่าบาฮิมดิอาสก็เล่นได้ดีครับเกมแบบนี้วัดใจเรอัลมาดริดในบ้านดีกว่าครับการันตีหนึ่งประตูแน่ไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ